จะดูให้นะ ว่าเป็นอะไรเนาะ อ๋อเราหมดอายุไข
เรา
เออแล้วก็ไปทำบุญปล่อยปลาสิ ไปซื้อในตลาดรู้จักปลาไหม
หมอ บาหน้าเขียงเขาเรียกอ่า
ปลาหน้าเขียงปล่อยสักสิบหกตัวนะตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้แล้วเงินไปถวายสัก
ครับ
พันสองร้อยก็จบแล้ว
อ๋อ วัด
ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้
วัดวัดไหนก็ได้
อุทิศพญายมราช
ครับ
ที่ท่านต่ออายุให้เราแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแล้วก็พรหมเทวดาที่ประจำตัวเรา แค่นั้นก็พอแล้ว นะ
ก็เนี่ยแบบหลวงหลวงพ่อ
อืม
ที่ที่วัดผมนะ
เออ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะที่เมื่อกี้ผมจะไปทัก
เออ ก็ไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อเราก็ได้
ครับผมก็ทำ
รีบไปทำนะและพี่ก็ขอขมาพระรัตนตรัยด้วยบางทีปากเราก็เผลอพูดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
โอ้พระที่จะมารักษาการนะ
เออไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็งดหน่อยใช่ไหมเขาเรียกบางทีอาจจะประมาทอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเข้าใจป่ะขอขมาพระพุทธรูปเข้าใจไหมเขามีบทขอขมานี่ใช่ไหมพี่ในเปิดดูในมือถืออ่ะ
อ่า ใน TikTok เนี่ยผมให้ลูกชายเปิดให้
เออเก่งมากเก่งมาก
ผมไม่ผมไม่ไปรับ <laughs> ก็ยังอยู่
ไม่มีอะไรแล้วดีแล้ว
ผมเนี่ย
เอา
เอง
โชคดีนะรีบไปทำบุญนะ อ้าวลองเดินดูสิโล่งขึ้นไหมเออ เดินเลย เออ เดินก้าวยาว เอาหันหลังมามาหาผมเอาไปเดินคล่องแล้วนะเนี่ยเดินโล่งกว่าเดิมนะ
เออใช่เบา
โค้งกว่าเดิมไหม
เบากว่าเก่า
อ้าวเบากว่าเก่านะเอาหันหลังมาก่อนหันหลัง เออเอาบอกหันหลังนู่น บอกพ่อแม่พี่น้องซิว่ามันเบากว่าเก่าไหมเวลาเดิน
มันเบากว่าเก่าครับ
เออแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบไปทำบุญเนาะ รีบไปทำบุญวันไหนอะวันนี้วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทันไหม
จะรีบไปทำบุญ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเนี่ยกำลังเดินเรื่องที่กันอยู่
เดี๋ยวไปทำบุญน่ะที่ให้ไปทำบุญน่ะ
ครับ
ไปทำบุญเท่าไหร่จำได้ไหม
หนึ่งพัน
วันไหน จะไปทำวันไหน
วันไหนยังไม่รู้เลย
รีบทำสิเออเดี๋ยวเจ้ากรรมเขาจะได้ก็เรากำลังหมดอายุขัยอยู่เราต้องรีบทำ
อ๋อได้ได้ ครับ
ไปทำวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยใช่ไหม
พรุ่งนี้เหรอ
เออวันสองวันนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้ได้พรุ่งนี้
โอเค อ่ะพรุ่งนี้นะอ่ะอธิษฐานไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำให้สาธุ เออเอาเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดินดูซิคล่องกว่าเดิมไหมเดี๋ยวสัจจะนะต้องรีบทำนะ
เงินเงินเท่าไหร่นะถวาย
เอาพันเดียวที่วัดไหนก็ได้ไงเออเดินดูดิโล่งไหม
มันลืมง่าย
โล่งไหม ตอนนี้โล่งไหม
เออเบากว่าเก่าอ่ะอาจารย์
อ้าวโอเคนะ
เบากว่าเก่า
ขอบคุณมากนะพี่นะโชคดีนะรีบไปทำบุญนะ